สวัสดีทุกคนนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เหมือนเดิม ช่างบอยร้อยวีครับผม ที่เดิมครับหนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรี ผมจะพาไปดูอะไรวันนี้ สำหรับผมเนี่ย ธรรมดาผมไม่พาดูอยู่แล้วครับผม อู่หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีนะครับ ธรรมดาไม่พาดูครับ บอกไว้เลย สำหรับผมคนเดียวนะสำหรับช่างบอยร้อยวีคนเดียวที่ไม่พาดูแต่เจ้าของอู่ผมไม่รู้ ขออนุญาตถอดเสื้อนะร้อน ร้อนทั้งวันเลยวันนี้อากาศร้อนมาก ก่อนที่จะพาไปดูผมอยากจะถามทุกคนนะ รู้จักรถตู้โม่งเล็กไหมครับ โม่งเล็ก ผมว่าคันเนี้ย ถ้าเสร็จไปแล้วเนี่ย มัน ผมว่าไม่มีที่ไหนแล้วกันนะที่เหมือนคันนี้อ่ะ ผมพูดได้เลย ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวย อยากรู้ว่าอวยหรือไม่อวยล่ะ พูดจริงหรือเปล่าอ่ะให้มาดูที่อู่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับเขาได้ มัดจำมาประมาณสักระยะหนึ่งนะสักระยะหนึ่งแล้วเขาเพิ่งมีเวลาว่าง เอารถเข้ามาจอดทำนะครับ ช่วงที่ต้นปีที่แล้วที่ว่าทางอู่จัดโปรไป ผมก็จำไม่ได้แล้วราคาโปรเท่าไหร่ แต่ถ้าผม นึกขึ้นได้หรือ ไปค้นหาราคาโปรที่มันหมดไปแล้วอ่ะ ที่ลูกค้าท่านนี้เขามาทำอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ภายหลัง อยากเห็นกันหรือยังครับ อยากเห็นหรือยังว่า โม่งเล็กที่ผมบอกอ่ะหน้าตาเป็นแบบไหนบอกเลยนะงานยังไม่เสร็จนะ อันนี้ ขึ้นรูปเฉยๆยังไม่ได้ทำสียังไม่ถึงขั้นตอนทำสีเพราะคันเนี้ยผมบอกเลยว่าเขาใส่กันชนหน้านะกันชนหน้าเนี่ยแล้วก็ ฝากระโปรงเขาก็จะเปลี่ยนจะมาใส่ของหนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีนะครับผม ก็คือทำแค่ช่วงหน้าเนี่ยทำหมดเลยฝากระโปรงแล้วก็กันชนหน้านะครับผม รถเขาเป็นสีบอลนะตอนนี้มันก็กลางคืนแล้วผมก็ อาจจะ ไม่สว่างพอก็เลยอาจจะไม่รู้ว่ารถสีอะไรนะข้างหลังแต่ว่า ไม่แน่อาจจะพาเดินไป แต่ข้างหน้าก็ ให้เห็นอยู่แล้วแหละสว่างมีไฟ งั้นเดี๋ยวเราไปดูรถเขาได้เลย ก็มาดิครับ อันแน่ เคยเห็นไหมล่ะ เคยเห็นไหมล่ะ โมงเล็กอะ ใส่หน้าแบบเนี้ย ครับจอ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะที่ใส่ได้ โตต้าคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ว่าจะใส่หน้านี้ได้อย่างเดียวนะครับโม่งเล็กก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ บอกเลยว่ายังไม่เสร็จแค่ขึ้นรูป ลูกค้าเขามัดจำมานะครับตั้งแต่ช่วงที่จัดโปรให้อยากรู้ว่าใช่โม่งเล็กจริงหรือเปล่าก็ดู วัดระยะดูนู่นนะอ่ะนู่นนะคอมพิวเตอร์นู่นนะดูความแตกต่าง หน้ากันนะ ปัดโธ่ได้หาว่าคุย ฝากระโปรงนี่เขาก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้ทางเราทำใหม่นะครับโอ้ย อะไรวะ สงครามโลกครั้งที่สองลงไงวะ ครั้งที่สามนี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย รถจะเป็นสีบอลกลางคืนมันก็จะมืดๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวเปิดแฟลชให้อ่ะ เนี่ย ส่วนด้านท้ายของพี่เขามีอยู่แล้วนะ เนี่ยอยากรู้ว่าเล็กหรือไม่เล็ก ใช่ไหมใช่มงเล็กไหมครับ ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ตอบใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ตอบไม่ใช่นะ ไม่ได้ว่านะครับผม ขนาดงานดิบยังเป็นสีชมพูอ่ะคิดดูแล้วกัน โอ้โห ว่าอู่อ่ะหวานขนาดไหน หวานเย็นนะครับแต่ไม่เฉื่อยนะครับ นัดเป็นนัด นัดตรงนั้นตลอดนอกจากว่า มีเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับเราถึงจะโทรเลื่อนลูกค้าออกไปเลทไปสัก วันสองวันหรือ3วันนะครับไม่เกินนี้นะ บอกเลยว่าหล่อสัตว์แถวบ้านบอกหล่อสัตว์ ประหลัดต้องยอมอ่ะแบบเนี้ยบอกเลย เป็นงานขึ้นมือเป็นไฟเบอร์เต็มตัวนะครับ ไม่ใช่งานพลาสติกแต่อย่างใดทั้งสิ้น ส่วนกระจังนะ เจ้าของรถหรือลูกค้าเขาเนี่ย เขาอยากได้เป็นกระจังเดิม แต่เราจะทำยังไงอะเขาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันตอนต่อไป ว่าจะทำได้ไหม แต่ผมบอกเลยอะ คำตอบมันอยู่ในใจผมอยู่แล้ว ลูกค้าที่เขาเคยมาสัมผัสที่นี่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าคำตอบมันคืออะไรว่าได้หรือไม่ได้ ก็มีมาหลายคนแล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจทางอู่เรา ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่า อู่หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีเนี่ย เป็นอู่ที่ดีที่สุด และก็ไม่ได้เป็นอู่ที่เหี้ยที่สุด อู่ดีๆมีเยอะครับ อู่เหี้ยๆก็มีเยอะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าพึงพอใจในอู่ไหน ชอบสไตล์ไหน ของเล่นแต่ละอู่จะออกมาแตกต่างกันไหม อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้า ในแต่ละท่านนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเข้ามาซื้อ หรือเข้ามาสั่งทำ ขอแค่เข้ามาคุย มาสอบถามรายละเอียดมาดู ว่าเขาทำได้จริงไหม มันโม้หรือเปล่า มันคุยไหม เข้ามาดูได้นะครับ ก็เข้าไปที่เพจนะครับ หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีหรือเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าหนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีจะมี GPS นำทางมานะครับเข้ามาที่อู่ได้ มาคุยกันอยากได้แบบไหน ของแต่ง ราคาเนี่ยครับพึงพอใจ ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้ม ผมถามหน่อยว่า ไกลแค่ไหนถ้าใจรักก็ไปถึงแพงแค่ไหนถ้าใจชอบเราก็ต้องซื้อใช่ไหม ถ้าใช่ตอบใช่นะครับไม่ใช่ไม่ต้องตอบ หยอกหยอกหยอกถ้าไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่นะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ผมเหนื่อยมาทั้งวันละ ไม่อยากพาเดินแล้วมันมืดผมให้ดูหน้ากันชนหน้าแล้วกันหวานหวานสีชมพูเนี่ย ทำเองกับมือครับผม ลูกพี่ลูกน้องช่วยกันทำครับ ถ้าให้ผมทำคนเดียวเนี่ย งานก็ไม่100%นะครับ ต้องถึงมือเจ้าของอู่ด้วยครับผมงานถึงจะครบ100นะครับ ยังไงก็สนใจนะถ้าสนใจจะเข้ามานะครับผม เข้ามาได้นะครับผม ถ้าสนใจจะเข้ามานะครับก็ เบอร์โทรเลยครับผม ของผมเองนะครับเบอร์ของผมเอง 0837094932 ช่างบอยร้อยวิ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ของแต่งรถ เทพๆ หล่อๆสไตล์ญี่ปุ่น หรือว่าออกสไตล์แบบว่าหุ่นยนต์คล้ายๆหุ่นยนต์นะ ไม่ใช่ว่าเหมือนหุ่นยนต์ไปเลยแค่คล้ายๆนะครับ ก็ ทักมาได้ครับผมเฟซบุ๊กผมก็ร้อยเอกยูชีจิน หรือว่าจะทักไปในเพจเลยครับหนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรี ยังไงวันนี้ก็ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าอยากได้ก็มา รับรองได้แน่ๆครับผม อย่าไปแคร์คำว่า คำเขาพูด สวัสดีครับ